พี่น้อง บักพริก บักพริกหลอบ้านเฮานี่ โอ้ย เผ็ดแท้เด้พี่น้องนี่ แบบเผ็ดเลยล่ะนี่ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้มาพบพ้อกับน้องเปรมคือเก่าครับพี่น้อง บ่ได้ไปตายทางใดพี่น้อง หาแต่แนวมากินคือเก่าครับ มื้อนี้ได้ผัดกะเพราพี่น้อง ผัดกะเพรา ผัดกะเพราเห็ดขมครับ <laughs> ผัดกะเพราเห็ดขมกับใส่หมูสับกับกุ้งนิดหน่อยพี่น้อง แซ่บเผ็ดๆ โลดมื้อนี้ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาบักพริกก่อนพี่น้อง บักพริกลูกโดด ลูกโดด พี่น้อง บักพริก บักพริกหลอบ้านเฮานี่ โอ้ย เผ็ดแท้เด้พี่น้องนี่ แบบเผ็ดเลยล่ะนี่ ถือเข้าไปหน่อยหนึ่งนี่ เหงื่อแตกเหงื่อแตน เอา ก่อนที่ไปแซ่บๆ นำกัน ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเปรมเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ มาแซ่บๆ นำกันเลยครับพี่น้อง บ้านพี่ กุ้งตัวใหญ่ อย่าขวมเด้อ ลองเบิ่งว่าผัดกะเพราเห็ดขมเป็นแนวไหนเนาะ ดอกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ไปครับ แซ่บเสยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ผัดกะเพราเห็ดขมไข่ดาวพะนะ ผสมกุ้งกับหมูสับ ความเผ็ดไม่พอ นี่เนาะ เนื้อปูบอกพี่น้องมัน อื้อหือ มาครับพี่น้องครับ แซ่บๆ อื้อหือ ตำด้วยลูกโดด อร่อยมาก ร้อนมากด้วย เบิ่ง ใส่เบิดหางโลดปู กรอบดีเลยล่ะ แซ่บหลายพี่น้อง แบบว่าว้าวนะพี่น้อง ว้าว ไปครับ เปียกเบิด ผัดกะเพราเห็ดขมอะ แซ่บคือกัน ผมว่าแซ่บกว่าเห็ดระโงก เห็ดขมเนาะ บ่แพงบ่ แซ่บคัก อิ่มแล้วพี่น้อง ขออนุญาตไปทำการทำงานต่อเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมน้องเปรมตลอดมาครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญกันสู่ผู้ทุกคนเด้อครับ สวัสดีครับ